ความยินดี
เยี่ยมมาก
ค่ะ
เห็นไหมครับภาพจะชัดขึ้นให้เขาดิ่งลงไปแต่นี้ผมยังให้เขาอยู่ในความทรงจำนั้น
อืม ครับ
เราจะไม่ดึงเขากลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน
อืม
ให้เขาอยู่อย่างมีความสุขอิ่มเอมกับตรงนั้นแต่ผมจะพาอีกท่านหนึ่งคือคุณนุก
ครับ อืม ครับ
ไปเวียดนาม
อืม
ไปในสภาวะที่เร็วมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายแค่มองตาผม
ครับ
เห็นภาพความรู้สึกมั่นใจ คุณเป็นคนมีค่า คุณมีความหมายชีวิตคุณเกิดมามีอย่างเดียวคือมุ่งมั่น คุณจะทำอะไรก็ได้ในโลกที่ดีงามไม่เบียดเบียนใครแต่คุณจะมีความสุขคุณจะเคารพตัวเองคุณจะรู้สึกว่าฉันมีค่าพอที่จะมีเงินเดือนฉันมีค่าพอที่จะมีรายได้เห็นภาพนั้นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินอยู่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 ชัดขึ้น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 พวก เห็นภาพชัดขึ้น ชัดขึ้นลงไปอีกลงไปอีกสู่ความรู้สึกผมจะนับถอยหลังเมื่อคุณ ถึงจุดของศูนย์คุณจะรู้สึกว่าคุณไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วคุณเห็นอนาคตตัวเอง3 2 1 0โอเคครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสบายค่ะอาจารย์
เป็นยังไงบ้างเห็นแดดไหมเห็นได้ทำอะไรอยู่บ้างตรงนั้น
ค่ะเห็นว่านั่งอยู่ในร้านกาแฟค่ะ ร้านกาแฟที่สวยด้วยแล้วก็เราก็กำลังเก็บข้อมูล รายละเอียดของการเขียนหนังสือ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยบนแผงหนังสือเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเวียดนามเลยหายากมาก ก็เราก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นเก๋ๆของเวียดนามอะค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
เป็นบูติก
ค่ะ
ว้าวว้าวเอาลงไปดูในลึกกว่านั้นเห็นตัวเองกำลังจับปากกาหรือดินสอจดความรู้สึกบางอย่างหรือซิว่าที่เรากำลังจดแล้วเขียนถึงนั้นเป็นเรื่องอะไร
เออ ค่ะก็เราจะมีสมุดที่เป็นลายมือของเราเลยเล่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะเก็บข้อมูล ถ่ายรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันที่เราว่างจากงานเนี่ยเราก็จะมานั่งเขียนงานของเราที่ร้านเนี้ย
ค่ะ ฮะ
และในร้านก็จะเป็น
ฮะ
ไฟสีส้มๆอะค่ะแล้วก็บรรยากาศมันก็เป็นเรโทรนิดนึง
เยี่ยม
ค่ะเป็นเหมือน loft เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรอบข้างเราก็จะมีชาวต่างชาติที่ไปทำงานที่นั่นน่ะเยอะเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ข้ามไป2 ปีผมจะลงไป2 ปีเห็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ชัดกว่านั้นข้ามไป2 ปี3 2 1 พวก ลงนะครับ2 ปีเหตุการณ์นั้นชัดกว่าเดิมครับบอกเลยว่าคุณอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่
เหตุการณ์ต่อไปอะค่ะ
จะ
หลังจากนั้นเราก็มีหนังสืออีกหลายเล่มเลย Pocket Book ของเราที่เราใฝ่ฝันนะคะทั่วโลกแล้วตอนนั้นเราก็อยู่ฝรั่งเศสค่ะ
เยี่ยม
อืม
ค่ะ ก็มี สำนักพิมพ์แล้วก็มีนักเขียนมาร่วม มาจอยกันอยู่ตรงนั้นเป็นลาน Open Air นะคะเห็นถนนสีเทาๆค่ะ
โอเค
แล้วก็มีคนมาติดต่องานเราขอแปลเป็นภาษาต่างๆค่ะเราก็จะใช้ชีวิตเดินทางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุข
ค่ะมีความสุขกับการทำหนังสือค่ะ
ดิ่งลงไปอีกดิ่งไปนิดเดียว
ค่ะ
มีคนคนหนึ่งเดินมาจับมือเรา แล้วเขาบีบมือเรามากเลยเขาขอบคุณเราเขารู้สึกมีความสุข ลองบอกซิว่าเราเห็นคนคนนั้นชัดไหม
ค่ะ
เขาเป็นใคร
จริงๆแล้วคือเขาก็คือแฟนของเรา
อืมอืม
ค่ะคือคนที่เราตามหาค่ะ
อืมอืม
คือเป็นแรงบันดาลใจให้เราเป็นแหล่งข้อมูลให้เรา
อืม
ค่ะทั้งด้านการท่องเที่ยวทั้งด้านข้อมูล
ค่อยๆมองหน้าเขาค่อยๆมองจากมือขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงหน้าเขา
ค่ะ
บอกความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
ก็หน้าตาเป็นลูกครึ่งค่ะ
อืม
ค่ะเอเชียผสมยุโรปค่ะ
โอเคคุณจะพูดกับตัวเองแล้วตั้งรหัส
ค่ะ
ว่าวันนี้ชีวิตของคุณกำลังก้าวไปถึงความสำเร็จที่แท้จริงคุณตั้งรหัสชีวิต3 2 1ตั้งรหัสชีวิต
ค่ะ จากวันนี้ไปเราจะก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงค่ะแล้วไปด้วยความมั่นใจไม่มีความกลัวใดๆค่ะ
เห็นไหมครับคือนี่คือกระบวนการของการตั้งรหัส
ครับ
คือเราพยายามให้คนทั้งหมดที่มาหาเราเนี่ยลงไปในระบบของจิตไร้สำนึก
อืม ครับ
แน่นอนผู้ชมอาจจะงงว่ามันคืออะไรแต่จริงๆ
อืม
สักวันหนึ่งถ้าคุณมาโค้ชส่วนตัวกับผมคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่แต่มันคือความใช่
ครับ
สิ่งที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่จริงแต่มันคือความจริง
อืม
และคนทั้งสองจะลืมตาพร้อมกันเมื่อผมพูดคำว่า1 3 2 1ลืมตาครับ
เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างครับ ครั้งนี้เหมือนครั้งแรกที่ทำไหมครับ
ชัดขึ้นมากกว่าเดิม
ชัดขึ้นมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
เพราะยิ่งชัดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกว่ายิ่งชัดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวสู่ตรงนั้นได้อย่างเร็วขึ้นดีขึ้นด้วย
เร็วขึ้นค่ะ
นะฮะ ย้อนกลับไปไม่ใช่ย้อนกลับเดินหน้าไป3 ปีเนี่ยเห็นภาพตัวเอง
ยังทำงาน
สำเร็จนะใช่ไหมฮะ พี่ปิน
สำเร็จค่ะ
เราสำเร็จนะ
สำเร็จ
นะ แล้วสำหรับพี่นุกแล้วฮะ
ก็รู้สึกดีค่ะ
ตอนนี้ได้เริ่มเขียนหนังสืออะไรสักเล่มยังครับ
จริงๆเคยเขียนแล้วก็เคยส่งไปสำนักพิมพ์ค่ะแล้วก็มีสำนักพิมพ์ติดต่อมาแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์อะไรเป็นจริงจังอะค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ แต่เราก็ต้องทำต่อ
ใช่ใช่เพราะมันก็คือต้องพยายามทุ่มเทมุ่งมั่น
ใช่ไหม ครับ อืม
ค่ะ
ความสุขของเราอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
นะ หลังจากนี้สมมุติว่ามีเรื่องนี้สำเร็จแล้วเนี่ย อนาคตข้างหน้าถ้ามองไปไกลอีกนิดนึงนะฮะ จริงๆเป้าหมายในชีวิตนี่อยากทำอะไรอยากเป็นอะไร
จริงๆเป็นคนที่ชอบค้นหาอะไรทางด้านจิตวิญญาณนะคะแล้วก็เชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ชอบชอบเลยล่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็ ถ้าเอาใกล้ๆก่อนจริงๆก็อยากไปทริป ทิเบตกับอาจารย์นะ
เออ
<laughs> อยากไปนะคะ
อย่า อย่าอยากไปเลยฮะเพราะผมไม่อยากไป
<laughs> อยากกระปุกก่อนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวปีหน้าครับปีหน้า
ปีหน้า เป็น The Great Trip เพราะว่า
ครับ
ผมจะทำข้ามภูเขาหิมาลัยหลายลูก
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วในรายการนี้เดี๋ยวน้องก็คงอาจจะหาคลิปเพราะว่าผมเอามาให้ผู้ชมชม
ครับ
ถ้าทันวันนี้ก็ดูสักนิดนึงแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ครับ อ่า
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าปีหน้าเนี่ยเราบอกตั้งแต่วันนี้เลย9ถึง
9 ถึง 17
17 เมษายน
ครับ
2016 นะฮะเห็นไหมเราข้ามช็อตเลย
ครับ ผมก็เตรียมตัว คุยกับอาจารย์ครั้งนี้ผมไปไม่ทัน
<laughs>
เดี๋ยวจะอยู่ทั้งสองคนตั้งใจเหมือนกัน ไปค้นหาจิตวิญญาณของตัวเอง นะ
ใช่ค่ะ
พี่นุกแล้วฮะ มีอะไรที่ยังอยากจะให้เป็นสู่ความสำเร็จนอกจากเรื่องธุรกิจของตัวเองไหมฮะ
ไม่ปิด เหมือนคุณนุ๊กนั่นแหละค่ะ
ครับ
อยากไป ทิเบตกับอาจารย์กับไปหาจิตวิญญาณกับอาจารย์นี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ค่ะถ้าเกิดธุรกิจสำเร็จทุกอย่างเราก็จะปล่อยให้น้องเราทำหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราทำ
อืม
ตัวเองอยากเที่ยว อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนอาจารย์ค่ะ เนี่ยค่ะความฝันของตัวเองเป็นอย่างนี้เช่นกัน
ขอให้สำเร็จทั้งสองท่านนะครับนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะแต่วันนี้เนี่ยก็ก้าวสู่ความสำเร็จแล้วแหละเหมือนกำลังขึ้นบันได เริ่มขึ้นบันไดสู่ความสำเร็จแล้วแต่ก่อนหน้านี้ยังเดินอยู่ในห้องอยู่นะฮะอาจารย์
ใช่ใช่ผมกำลังพูดเมื่อกี้กับคุณปาล์มว่าเรา
แต่ตอนนี้เริ่มขึ้นบันได ครับ
พูดถึงวิธีการกินกาแฟ
อืม
ถ้าเราอยากกินกาแฟสิ่งแรกเนี่ยถ้าเราไม่สามารถทำกาแฟด้วยตัวเองได้
ครับ
เรานึกถึงมันก่อน
อ่า
จากนั้นเราต้องหาผู้ที่จะสามารถช่วยชงกาแฟเรากินได้
ครับ
ใช่
แต่ว่าทั้งหมดต้องมี action นะ
อืม
action คือเราแสดงแรงปรารถนาออกมาก่อน
ค่ะ
ครับ
มันผุดภาพกินกาแฟในสมอง
ตะกี้ผมได้ยินอาจารย์พูดบอกอยากกินกาแฟหอมหอมอร่อยอร่อยอาจารย์นึกถึงขนาดนี้นะฮะ
สั่งปุ๊บ ใช่ครับชัดครับ
อืม
<laughs> ภาพต้องชัดทุกเรื่อง
นะ นะไม่ใช่แค่อยากกินกาแฟอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ถึง
นั้นกระบวน ไม่ได้
อืม
ภาพของกระบวนแล้วแต่เราไม่ได้เจาะจงว่าใครทำให้เรานะ
ครับ
แต่เรารู้ว่าจะมีใครสักคนต้องทำให้เรา
อ่า ใช่ ใช่นะ บทเรียนของอาจารย์อะไรที่จดจำได้แล้วก็อะไรที่คิดว่ามันเป็นคำพูดที่แบบ มันตรงใจตัวเองที่ตัวเองชอบ มีไหมฮะจำได้ไหมฮะ
ชอบ มีค่ะมีก็เวลาเราทำงานแล้วเราเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อาจารย์จะสื่อเหมือนกับว่าให้เราเอาความ ตัวตนที่เราต้องเป็นคนเข้มแข็งอะค่ะ
ครับ
ซึ่งบางทีมันก็อาจจะกระด้างก้าวร้าว
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยค่ะพอฟังแล้วแบบเออเนอะแบบ
อืมฮึ อืม
มันไม่ใช่ตัวตนข้างในของเราอะแล้วทำไมเราต้องมาเหนื่อยหรือขัดแย้งกับตัวเองเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พอวันนี้พอมาโคชชิ่งปุ๊บก็รู้สึกว่าเออข้างในมันมีความอ่อนโยนอะ
อืมฮึ
เออเราก็เป็นคนที่อ่อนโยนได้ค่ะ
อืม อืม พี่ปินมีไหมฮะ
นี่ค่ะก็คือ สำเร็จทำได้
ฟังอาจารย์ว่าสำเร็จทำได้
สำเร็จทำได้ทำได้สำเร็จ
สำเร็จทำได้ ต้อง
เนี่ยค่ะอยู่ตลอดเวลา
ครับ
คือรหัสคนเหล่านี้เนี่ยเฉพาะคุณปินหรือว่าคุณนกเนี่ยเหมือนกันตรงอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
คือแปลกอย่างหนึ่งผมทำงาน spiritual coaching เนี่ยบอกท่านผู้ชมทุกคน คือมันเป็นความถี่ที่ต้องใกล้เคียงกันอะ
ครับ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่ผมบอกเลยหนึ่งไม่ใช่เรื่องงมงายสองไม่ใช่ไสยศาสตร์
อืม
สามเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตสี่ถ้ายังไม่แน่ใจให้ดู YouTube ผมที่ search คำว่าชื่อผมเลยสถิตธรรมเพ็ญสุข
ครับ อืม
ผมมีทั้งหมดประมาณ500กว่าเรื่อง ดูจบแล้วยังไม่เคลียร์ก็ไม่ต้องมาหาผมแต่ถ้าดูแล้วพอใจที่อยากคุยก็ผมเรียนเชิญ
อืม ครับ
โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยผมโค้ชให้ฟรีประมาณ100คนที่
ที่ไหนครับอาจารย์ ที่
DCT
ตรงข้าม
ศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยว
อืม
จตุจักรหมอชิดใหม่
ครับ อืม
นะไปไม่ถูกก็โทรมาถามในการนี้แต่ว่าก็จะรับอีกประมาณ20คนนะครับ
ครับ อืม
ที่วันอาทิตย์ตอน 10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวตรงข้ามหมอชิดใหม่เลยครับ DCT ครับ
ครับ ครับ หาข้อมูลได้2ทางนะฮะ 0888858852 แล้วก็ Facebook นะครับ Power of Life นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็ไปดูกิจกรรมต่างๆซึ่งอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขเนี่ยทำกิจกรรมสร้างกิจกรรมมาตลอดเวลาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าถึงนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วหลายท่านที่ดูทาง YouTube เนี่ยนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมได้สะดวกและง่ายบางทีบางท่านอยู่ไกลอาจารย์นะฮะบางท่านยังโอ้ฉันเดินทางไปยากเหลือเกินแต่พอได้ดู Facebook ดู YouTube แล้วเนี่ยโอ้โหเกิดแรงบันดาลใจการเดินทางมาหาอาจารย์จริงๆมันเป็นเรื่องที่ ไม่ไกลเกินฝันตัวเองนะ
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
นะฮะ
ใช่
เราคำว่าไกลหรือใกล้เนี่ย
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการมามันก็ไกลอะ
ครับ
ใช่
มีผู้หญิงหรือว่าใครเนี่ยโทรมาหาผมทุกวันล่าสุดที่ก่อนจะมารายการนี้โทรมาจากแคลิฟอร์เนีย
ครับ
กับโทรมาจากเยอรมนี
อืม
ผมก็ดูว่าเขาก็ไม่ไกลอะ
เออ
<laughs> แต่เราอยู่รังสิตมาหากันเนี่ยมันไกล <laughs> มันอยู่ที่ว่า
ใช่อาจารย์
เราคิดอยู่ในมุมมองไหน
ครับ
ผมบอกว่ามนุษย์จะมีสองแบบ
ครับ
อยากจะปลดล็อกตัวเอง
อืม
กับยอมจำนนกับชีวิต
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะปลดล็อกตัวเองท่านคือเป้าหมายที่มาหาผมถูกต้องแล้ว
อืม ครับ
แต่ท่านอยากจะจมอยู่กับชีวิตเหมือนเดิมท่านอยากจะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องยุ่งกับโลกใบนี้ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างที่ท่านเลือกได้
ครับ
แต่ถ้าท่านต้องการปลดล็อกชีวิต รายการนี้ The Coach
ครับ
อาจจะเป็นทางออกที่สำคัญและก็สุดยอดที่สุดสำหรับท่านครับ
ครับพี่นุกฮะอยากจะบอกอะไรอาจารย์ไหมครับ
ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ ปกติเราก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดอยู่แล้วตอนนี้ก็เหมือนอาจารย์ช่วยขัดเกลาให้อะว่าคิดให้ถูกไปให้ถูก
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมเอาละแล้วพี่ปิ่นนะฮะ
ค่ะ เหมือนกันกับคุณนุกค่ะ ก็คือขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
ที่ให้กับ ความสำเร็จของเรา ค่ะ เชื่อมั่นค่ะ
ครับ
คือผมมองอย่างนี้มองว่าคือผมต้องเรียนกับพวกเราทุกคนนะครับว่าผมเป็นนักปฏิบัติ
ครับ อืม
ไม่ได้หมายถึงว่าผมเก่ง
ครับ
ไม่ได้หมายถึงผมเป็นคนสุดยอดหรือดีล้ำเลิศ
อืม
แต่หมายถึงว่าผมเป็นสามัญชนคนหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองวิเศษกว่าใครแต่สิ่งที่ผมมีอยู่คือผมมีความสุขที่จะใช้ชีวิตกับการเป็นผู้ให้
ครับ
ค่ะ
กับการแบ่งปันกับการเห็นรอยยิ้มของผู้คนที่เขาต้องการปลดล็อกตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าผมก็ทุกข์มาไม่น้อยกว่าพวกเราในโลกนี้
ครับ อืม
แล้วผมพบว่าความทุกข์คือสิ่งแรกที่มนุษย์จะต้องเผชิญกับมัน
ครับ
แต่ทำไมเราต้องอยู่กับความทุกข์ให้ขาดทุนทุกวัน
อืม
แล้วไม่อะไรไม่ทดแทนความทุกข์ด้วยความสุขที่เหนือกว่า
ครับ
และความสุขที่เหนือกว่าไม่ใช่คือการเพิ่มของวัตถุนะ
ครับ
แต่คือการให้อะไรกับชีวิตในทางบวก คิดดีเนี่ยไม่ต้องลงทุน
อืม ครับ
ไม่ต้องขอบริการเสริม
อืม
แล้วไม่ต้องขออนุญาตใคร
ครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่คิดดีไม่เป็น
อืม
คิดแล้วให้มีความสุขไม่เป็นนั้นรายการ The Coach เนี่ยก็จะสอนวิธีคิดดี
ครับ
คิดแล้วรวย
อืม
คิดแล้วมีความสุขเหมือนคุณนุกมาหาผมก็บอกว่าจะต้องไปเวียดนามผมบอกโหคุณไปเลยมีความสุข
ครับ
ถ้าเขาเชื่อตามที่ผมพูด
อืม
คนที่ได้รับเนี่ยไม่ใช่ผมนะ
ครับ
คนที่เชื่อต่างหาก
ตัวเขาเองอืม
เอาปินมาหาผม จะไปนิวยอร์ก
ครับ
ผมมองหน้าผู้หญิงคนนี้ ทำไมต้องไปนิวยอร์กอ๋ออยากจะเป็นเจ้าของกิจการใช่ แล้วมีใครอยากเป็นลูกจ้างมาล่ะ
อืม อืม
หรือว่าไปนิวยอร์กเพราะอยากจนอันนี้ผมก็จะบอกอย่าไปเลยเพราะว่าจริงๆก็จนอยู่แล้ว
ครับ อืม
<laughs> ไปเพราะอยากรวยไปเพราะว่าอยากประสบความสำเร็จผมบอกโอ้นี่ผ่าน
เออครับ อืม ครับ
นะก็แค่ถามคำเดียวมีวีซ่ายังอ๋อมีแล้วมีแล้วงั้นไปเลยเดี๋ยวผมจะไปเดือนสิงหาคม
อืม อืม ครับ
ถ้าหากพร้อมแล้วอาจจะบินตามผมไปเลย
อืม
จบก็คือไม่ได้มีอะไรเหมือนกับว่ามันแค่เชื่อ
ครับ
กับกระบวนการของชีวิต
อืม
ผมจะต้องสอนฝรั่งประมาณ200คนที่อเมริการอบนี้หรือมากกว่านั้น
ครับ อืม
ผมก็แค่เชื่อว่ามีฝรั่งมาหาผม
ครับ
ในเรื่องเดียวกับเรื่องกินกาแฟเลย
อืม
เชื่อว่าฝรั่งมาแล้วผมสามารถไปเปลี่ยนระบบจิตเขาได้
ครับ
แล้วก็ผมก็วันนี้ก็นั่งคิดน่าจะมีใครสักคนช่วยงานผมที่สหรัฐอเมริกาอีกคนสองคนวันนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาจากแคลิฟอร์เนีย
อืม ครับ อืม
<laughs> แล้วก็ผมก็บอกงั้นช่วยดูแลหน่อยด้วยชื่อคุณแพท
ครับ อืม
ผมบอกให้แพทช่วยดูแลหน่อยผมจะไปอเมริกาเดือนสิงหาเนี่ย
ครับ
เขาก็รับหน้าที่เราบอกเดี๋ยวเขาจะบอกเพื่อนๆสัก 20-30 คน
อืม
สุดท้ายคนที่เราจะหาอยู่ 300-400 คนที่มา free coaching คือรีวิวกับเราเนี่ย
ครับ
ก็จะเข้าระบบจากกฎแห่งแรงดึงดูด
อืม
ที่เราเรียกว่า law of attraction
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าใครเข้าใจจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ทฤษฎีแต่มันคือภาคปฏิบัติที่ทุกคนสามารถ
อืม
อะไรกันปลดล็อกแล้วก็เชื่อมวงจร
ครับ
ผมใช้คำว่าต่อวงจร
อืม
พอเราต่อวงจรติดเท่านั้นอะ ชีวิตเราเปลี่ยน
อืม
ถ้ามีคุณมีคุณค่า
ครับ
ชีวิตคุณจะเปลี่ยน
อืม
ถ้าคุณกล้าเลือกคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเลือก
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่กล้าอะไรเลยและยอมจำนนคุณจะไม่ได้อะไรกับชีวิตเลยและชีวิตของคุณก็จะไม่สามารถจะพลิกล็อก
อืม ครับ
หรือพลิกโชคชะตาได้
อืม
นั้นรายการของ The Coach เนี่ยคือการพลิกโชคชะตาแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมให้คุณมั่นใจในตัวเองศรัทธาในความดีหรือแม้แต่ต้องการพิสูจน์คือวันพรุ่งนี้ 10 โมงถึงบ่ายโมงที่ TDC ฟรีทุกอย่างนะครับที่ตรงข้ามจตุจักรหรือว่าหมอชิดใหม่ ศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวก็จะทำให้คุณได้มีโอกาสปลดล็อกชีวิต
ครับ
แต่ถ้าต้องการดู DVD โค้ชพลังจิตพลิกชะตาชีวิต
อืม สามารถสอบถามมาได้เหมือนกันนะครับ
ก็มีในรายการนี้เอาไปใช้เอาไปฝึกส่วนตัวก็ได้ครับ
ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ 0888858852 หมายเลขที่อยู่หน้าจอของท่านนะครับ แล้วก็ Facebook ของอาจารย์ Power of Life Center นะครับ แล้วก็รวมถึง YouTube นะฮะพิมพ์ค้นหาที่สถิตธรรมเพ็ญสุขแค่นี้แหละครับ ท่านก็จะได้พบกับ หลักสูตรแล้วก็วิธีการต่างๆนะฮะที่อาจารย์รวบรวมไว้ให้กับท่านได้ดูเบื้องต้นไปก่อน แล้วถ้าหากว่าท่านอยากประสบความสำเร็จอย่างน้อยเนี่ยแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะครับ ท่านก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองมาพบกับอาจารย์สักครั้งหนึ่งนะฮะและท่านก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโลกนี้ไม่มีสิ่งไหนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าหากท่านมีบุญนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะมีบุญหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านสะสมมานะครับเอาละครับวันนี้รายการ The Coach ก็ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญนะฮะพี่นุกแล้วก็พี่ปิ่น
ค่ะ
ขอให้สำเร็จนะฮะสำเร็จโดยไวนะฮะขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ขณะนี้ท่านสามารถติดตามรับชมสถานี S Plus Channel ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ PSI 59